สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำเครื่องชาร์จและฟื้นฟูแบตเตอรี่ของ Foxsur รุ่น FBC 1206D ปี 2023 เดี๋ยวเรามาดูสเปคเบื้องต้นกันก่อนว่าเขาให้อะไรกันมาบ้างครับ เริ่มตั้งแต่หน้ากล่องเลยเขาก็จะระบุบอกว่าเป็นที่ชาร์จไฟ 12 โวลต์ 6 แอมป์ใช้ชาร์จเฉพาะแบตเตอรี่ของรถยนต์เรือมอเตอร์ไซค์เท่านั้นที่มีขนาดแบตเตอรี่ตั้งแต่ 12 โวลต์ 4 แอมป์ไปจนถึง 120 แอมป์โดยกระแสไฟจะเข้าสูงสุดในการชาร์จ 6 แอมป์ต่อ 1 ชั่วโมง ซึ่งหมายความว่าถ้าแบตเตอรี่ 12 โวลต์ 60 แอมป์ก็จะใช้ระยะเวลาในการชาร์จประมาณ 10 ชั่วโมงนั่นเอง และรุ่นนี้ยังมาพร้อมกับไมโครโปรเซสเซอร์ชิปประมวลผลแบบเฉพาะที่สามารถชาร์จและฟื้นฟูแบตได้อย่างมีประสิทธิภาพ และมีระบบรักษาความปลอดภัยต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นระบบป้องกันการคีบสลับขั้วหรือสลับขั้วในการชาร์จ ระบบป้องกันไฟฟ้าลัดวงจร ระบบป้องกันการชาร์จไฟเกิน และระบบป้องกันอุณหภูมิสูงขณะที่ชาร์จอยู่ และตัวนี้ยังมีพัดลมระบายความร้อนขณะที่ชาร์จให้อีกด้วยครับ ในส่วนของโหมดจะมีอยู่ 4 โหมดด้วยกันนั่นก็คือ 1 จะเป็นโหมดการชาร์จแบตเตอรี่รถยนต์ทั่วไป 2 จะเป็นโหมดการชาร์จแบตเตอรี่ชนิดพิเศษนะครับที่เป็นแบตเตอรี่ AGM หรือ GEL เขาระบุไว้ที่แบตเตอรี่อยู่แล้ว แล้วก็โหมดที่ 3 นะครับโหมดการชาร์จแบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็โหมดที่ 4 โหมด repair หรือโหมดฟื้นฟูแบตเตอรี่นะครับแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าไม่ใช่แบตเตอรี่ทุกชนิดจะสามารถนำมา repair ได้นะครับแล้วก็ใช้เฉพาะการชาร์จพวกรถยนต์มอเตอร์ไซค์เรือเท่านั้นที่อยู่ในสเปคที่เขาระบุไว้ครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการชาร์จได้เลย สำหรับแบตที่ใช้ในการทดสอบนี้จะเป็นแบตมอเตอร์ไซค์ขนาด 12 โวลต์ 4 แอมป์ถ้าแบตหมดจะใช้ระยะเวลาในการชาร์จประมาณ 1 ชั่วโมง อันดับแรกให้เราเสียบที่ชาร์จก่อนเลย เขาจะ standby ด้วยคำว่า off นะครับ แล้วเราก็เลือกไปที่โหมดที่เราต้องการชาร์จ แต่โหมด repair เราจะต้องคีบขั้วแบตก่อนนะครับ อันนี้เลือกไปที่โหมดมอเตอร์ไซค์ ก็สายสีแดงนะครับคีบที่ขั้วบวกเขาก็จะมีขั้วบอกอยู่แล้วนะครับว่าขั้วบวกขั้วลบ คีบไปเลย แต่ตรงนี้ผมชาร์จเต็มแล้วนะครับ ก็เลยอาจจะไม่ได้เห็น ตัวเลขที่มันขึ้นบนจอดิจิตอลนะครับ ว่ามันทำงานยังไง นี่มันขึ้นว่า full แล้ว ในการทำงานนะครับเขาก็จะมีบอกสถานะนะครับ ที่เป็น voltage ก็คือแรงดันไฟนะครับ ว่าอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วก็ current ก็คือกระแสไฟนะครับ ในการชาร์จว่าเข้าทีละเท่าไหร่ แล้วก็จะมีpower นะครับ จะบอกปริมาณแบตเตอรี่นะครับ ว่าชาร์จได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว ก็ถ้าเต็มก็จะขึ้นแบบนี้เลย จะขึ้นเป็น full นะครับ ส่วนของ repair repair ก็จะขึ้นชาร์จไปด้วย แล้วก็ repair ไปด้วยนะครับ และพัดลมเนี่ยมันจะทำงานเป็นจังหวะนะครับ มันจะไม่เดินยาวเหมือนกับการชาร์จปกติทั่วไป ถ้าการชาร์จปกติทั่วไปเนี่ยพัดลมมันจะเดินยาวทีเดียวเลย เสียงพัดลมนะครับแต่ถ้าเป็นการ repair นะครับ หรือการฟื้นฟูแบตเนี่ยมันก็จะฟืดฟืดฟืดอะไรประมาณนี้ เสียงก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเป็น การชาร์จมันก็จะ เสียงยาวไปเลย อันนี้ก็ชาร์จจนเต็มแล้ว หลักๆก็คือว่าตัวนี้มันก็มีประโยชน์นะครับสำหรับรถมอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์หรือแบตเตอรี่ที่เขากำหนดไว้นะครับถ้าเราจอดไว้นานๆเราไม่ได้ใช้งานเนี่ยปรากฏว่าแบตเนี่ยมันมีปัญหาหรือแบตมันไม่สามารถใช้งานได้หรือแบตอาจจะเริ่มเสื่อมแล้วก็สามารถใช้ตัวนี้ในการฟื้นฟูได้นะครับหรือแบตหมดเราไม่รู้ว่าจะไปหาแบตมาจากไหนมีตัวนี้ติดบ้านไว้นะครับมันก็สามารถที่จะช่วยให้เราสะดวกมากยิ่งขึ้นเนาะอีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาที่ชาร์จแบตแล้วก็ฟื้นฟูแบตนะครับแบตเตอรี่พวกรถยนต์มอเตอร์ไซค์หรือเรือเราก็สามารถที่จะใช้ตัวนี้ก็ได้ถือว่าคุ้มค่าเลยทีเดียวในราคาประมาณ 200-300 บาทแค่นั้นเองนะครับก็มีติดบ้านไว้ดีกว่าครับโอเคอันนี้ผมก็มาเปิดทดสอบให้ดูเท่านั้นนะครับแต่ที่เท่าที่แบบว่าทดสอบมาแล้วนะครับใช้งานมาแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะใช้งานได้จริงนะครับฟื้นฟูแบตได้จริงชาร์จแบตได้จริงนะครับสะดวกเลยมีติดบ้านไว้ครับโอเคมีคำถามอะไรก็เดี๋ยวคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับ